การเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่บนโลก ตัวคุณคือจุดเริ่มต้น โดย Daniel Scranton ท่านอยู่ณจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่บนโลก โดยไทมัส กลุ่มคุรุผู้บรรลุธรรม สื่อสารผ่าน Daniel Scranton ขออำนวยพร เราคือไทมัส เราคือกลุ่มคุรุผู้บรรลุธรรม ท่านอยู่ณจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่บนโลก และเราขอเตือนท่านว่า การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากภายในตัวท่านเสมอ ดังนั้นท่านไม่จำเป็นต้องนั่งรอเฉยๆ ให้สิ่งต่างๆรอบตัวเปลี่ยนแปลงไป แต่ท่านสามารถตรวจสอบได้เสมอว่า อะไรคือสิ่งที่ท่านรู้ว่าท่านต้องการ และจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงภายในตัวท่านเอง เมื่อท่านเห็นบางสิ่งภายนอกตัวท่าน ที่ท่านตัดสินว่ามันน่าจะดีกว่านี้สำหรับท่าน และคนอื่นๆ สิ่งแรกที่ท่านต้องทำ คือถามตัวเองว่า สิ่งนั้นสะท้อนตัวท่าน และบางทีอาจจะสะท้อนสังคมที่ท่านอยู่ ท่านไม่เพียงแต่ต้องถามตัวเองว่า อะไรจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับกลุ่มนั้น รัฐบาลนั้น ระบบนั้น หรือบุคคลนั้น ท่านต้องการถามตัวเองว่า ท่านจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร เพื่อเป็นตัวแทนของสิ่งที่ท่านต้องการเห็น ในโลกภายนอกได้ดียิ่งขึ้น ย้ำอีกครั้งว่า การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากภายในตัวท่าน และเมื่อท่านได้ทำงานกับตัวเองมาระยะหนึ่งแล้ว และพบว่าตัวเองเริ่มหมดความอดทนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกภายนอกที่ท่านเป็นส่วนหนึ่ง โปรดจำไว้ว่าท่านยังอยู่บนโลก เพื่อสัมผัสประสบการณ์ความไว้วางใจ ความศรัทธาและความอดทน หากท่านรู้ว่าท่านได้ทำงานที่จำเป็นทั้งหมดที่ท่านต้องการทำกับตัวเอง เพื่อที่จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ท่านต้องการเห็นในโลกภายนอกแล้ว ท่านก็สามารถพักผ่อนและผ่อนคลายและเพียงแค่คาดหวังถึงการเปลี่ยนแปลงที่ยอดเยี่ยมทั้งหมดที่กำลังมาถึง หากท่านสงสัยว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นกำลังจะมาถึง แสดงว่ามีสองสิ่งที่เป็นจริง ไม่ว่าท่านจะสงสัยว่าโลกภายนอกจะสะท้อนงานที่ท่านได้ทำกับตัวเอง หรือสงสัยว่าท่านได้ทำงานกับตัวเองเพียงพอแล้วดังนั้นท่านต้องกลับเข้าไปข้างใน และตรวจสอบว่าสิ่งใดเป็นจริง และแน่นอนว่ายังมีทางเลือกที่ว่าสิ่งต่างๆอาจใช้เวลานานกว่าที่ท่านคิดไว้ในการเปลี่ยนแปลงในโลกภายนอก ดังนั้นย้ำอีกครั้งว่าท่านผ่อนคลาย ไว้วางใจ ศรัทธา และในที่สุดรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงกำลังจะมาถึง ในระหว่างนี้ ท่านไม่จำเป็นต้องทำงานกับตัวเองตลอดเวลา ท่านสามารถเพลิดเพลินกับชีวิตที่ท่านมี โลกที่ท่านเป็นอยู่ตอนนี้ รู้ว่าในหลายๆทาง โลกที่เป็นอยู่ตอนนี้สมบูรณ์แบบ มันคือการสร้างสรรค์ของพลังงานต้นกำเนิด Source Energy ดังนั้น แหล่งกำเนิดจึงคิดว่า โลกที่เป็นอยู่ขณะที่ท่านกำลังสัมผัส มันเป็นความคิดที่ดีทีเดียว กล่าวอีกนัยหนึ่ง ถ้ามันดีพอในสายตาของแหล่งกำเนิด มันก็ดีพอในสายตาของท่านได้เช่นกัน ดังนั้น ส่วนหนึ่งของกระบวนการเปลี่ยนแปลง จะต้องเป็นการยอมรับในสิ่งที่เป็นอยู่เสมอ เมื่อท่านยอมรับโลกที่เป็นอยู่ณขณะที่ท่านกำลังนั่งอยู่ ท่านจะสามารถค้นพบวิธีที่จะชื่นชม และแม้กระทั่งรักแง่มุมต่างๆของโลกที่ท่านอาศัยอยู่ กล่าวอีกนัยหนึ่ง ท่านไม่จำเป็นต้องรอจนกว่าโลกจะเปลี่ยนไป เพื่อเริ่มเพลิดเพลินกับมัน ท่านสามารถเพลิดเพลินกับทุกสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันได้ หากท่านทำการเปลี่ยนแปลงภายในตัวเอง ที่จำเป็นเพื่อให้ท่านรัก และชื่นชมโลกที่ท่านกำลังประสบอยู่ และนั่นอาจรวมถึงสถานการณ์ทางการเงินของท่าน ความสัมพันธ์ที่ท่านมี ร่างกายที่ท่านกำลังประสบอยู่ งานที่ท่านทำ ท่านไม่ต้องการให้ความรัก ความชื่นชม และความสุขของท่านมีเงื่อนไข ท่านต้องการให้สิ่งเหล่านั้นไม่มีเงื่อนไข และท่านต้องการตระหนักว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นทางเลือกเสมอ ท่านสามารถเลือกมุมมองที่ทำให้ท่านอยู่ในสภาวะแห่งความสุข หรือสภาวะแห่งความรัก หรือสภาวะแห่งความซาบซึ้งใจได้เสมอ และเมื่อท่านอยู่ในสภาวะที่มีการสั่นสะเทือนที่สูงกว่าเหล่านั้น โลกภายนอกที่ท่านกำลังประสบอยู่ จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เพราะท่านกำลังเปลี่ยนแปลง และภาพสะท้อนที่ท่านเห็นจากสิ่งที่อยู่ภายในท่าน จะต้องตรงกับสิ่งที่ท่านกลายเป็น นี่คือเหตุผลที่เราเน้นย้ำที่ตัวท่าน และสิ่งที่ท่านกำลังจะเป็นเสมอ จงมองว่าตัวท่านคือเป้าหมายของท่าน และการเป็นตัวตนที่แท้จริงของท่านมากขึ้น คือเป้าหมายนั้น และทุกคนที่อยู่บนโลกในขณะนี้ สามารถทำเช่นนั้นได้ ท่านทุกคนมีเครื่องมือ มันทั้งหมดอยู่ภายในตัวท่าน และมันไม่จำเป็นต้องรู้สึกเหมือนเป็นงานหนักเสมอไป หากเป็นเช่นนั้น ให้วางมันลง ไปดูหนัง ชมพระอาทิตย์ตก กินแซนด์วิช หรืออะไรก็ตามที่ท่านต้องการ เพื่อที่จะรู้สึกในแบบที่ท่านอยากจะรู้สึก นั่นคือทั้งหมดสำหรับตอนนี้ เราคือไทมัส เราคือกลุ่มครูผู้บรรลุธรรม และเราอยู่ท่ามกลางพวกท่านเสมอ สรุป สื่อสารโดยกลุ่มครูผู้บรรลุธรรม Ascend the Master ที่เรียกว่าไทมัส ผ่าน Daniel Scranton เน้นย้ำว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เริ่มต้นจากภายในตัวเราเอง ไม่ใช่การรอคอยจากภายนอก โดยมีประเด็นหลักคือ การเปลี่ยนแปลงภายใน การเปลี่ยนแปลงใดๆในโลกภายนอก ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงภายในตัวเราก่อนเสมอ เราต้องสำรวจตัวเอง ปรับเปลี่ยนตัวเองให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราอยากเห็น ความอดทน ความศรัทธา ความไว้วางใจ เมื่อเราได้ลงมือเปลี่ยนแปลงภายในแล้ว ให้เชื่อมั่นในกระบวนการ และอดทนรอผลลัพธ์ การยอมรับและการชื่นชม สิ่งที่เป็นอยู่ เรียนรู้ที่จะยอมรับ และชื่นชมสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ไม่จำเป็นต้องรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบก่อน จึงจะมีความสุขได้ ความสุขไม่มีเงื่อนไข ความสุขและความรักที่แท้จริง ควรเป็นสิ่งที่ไม่มีเงื่อนไข และเป็นสิ่งที่เราเลือกได้เสมอ ตัวตนคือเป้าหมาย เป้าหมายสูงสุดคือการพัฒนา และเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราให้มากยิ่งขึ้น จิตวันเนส แปลและเรียบเรียง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟัง ช่องจิตพระผู้สร้างของเรา และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณ และสวัสดีทุกท่านค่ะ